คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาคำที่หยาบคาย ผู้ชมที่เป็นเด็กน้อย ควรได้รับคำแนะนำก่อนรับชม ก่อนเบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อขออภัยในคำหยาบ โดยคลิปนี้ก็สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเรื่องกระสือคนงาม ตอนที่สาม
ตับมาสิล่ะ
ความเดิมตอนที่แล้ว
ผู้ใดบังอาจไม่มาตีหัวกูบอกนี่มันมาแต่ไสไอ้สมหามึง
อุลุดบิบิ ฮะบักใบ
พวกมึงหูแล้วว่ากูเป็นปอบ พวกมึงต้องตายให้เบิด <laughs> เอาไอ้สมบัติมึง ผีกระสือมึงมาตายบ่ พวกสูพวกสูหูความลับกู พวกสูต้องตายเบิดนี่ล่ะ <laughs>
มะลิได้ตายแบบบ่ยุติธรรม จึงเฮ็ดให้มะลิเกิดมีความเคียดแค้นอาฆาตพยาบาท
ไอ้เฮ็ดหยังกับกูไอ้พวกสูต้องตาย
ด้วยความเคียดแค้นของมะลิ จึงเฮ็ดให้มะลิบ่สามารถไปผุดไปเกิดได้ วิญญาณของมะลิได้วนเวียน และสิงสถิตอยู่เถียงนาน้อย ด้วยสภาพแวดล้อมสังคม จากจิตใจที่ขาวสะอาด เฮ็ดให้จิตใจของมะลิ มืดมน มีแต่ความเคียดแค้นอาฆาตพยาบาท
จังได้หำมึงนัดผู้สาวไว้แล้วบ่ กูนัดแล้วหมอ สิ่งเลย โจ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 เซียวทางหลังเฮา แม่นหยังกูขับรถอยู่ มึงมึงเหลียวมาก่อนเซียว
เฮ้ ผีอิมะลิ
พักสิ่งไว้ไว้หมอ
ขากูหักแล้วเชียว ตองตอง ตองตื่นมาเชียว
ไปเฮ็ดหยังกับกูไอ้ พวกสูต้องตาย
มะลิ อย่าเฮ็ดหยังกูเลย กูย้านแล้ว กูขอโทษ
เป็นจังไดสูกูบอกว่าอย่าขับรถไวอย่าขับรถไว สแตกเราแล้วพากันขับรถจะแม่นมันบ่หมานคักพวกนี้
ผีอิมะลิพอ ผีหลอกอิมะลิ
ผีบ้าผีโมงมาแต่ไสบ่แม่นสูสูบมาจะหลอนบ่หือ
ผีอีหลีพ่อใหญ่ มันหลอกพวกข่อยเมื่อคืนนี่ เป็นตาย้านแฮง แม่นอีหลีพอ ผีอิมะลิ มันสิมาแก้แค้นพวกเฮา สิเฮ็ดจั่งใดดีอีพอ
เออใจเย็นๆเดี๋ยวกูหาวิธีเอง
มะลิได้จากไปเป็นเวลาสองอาทิตย์ เฮือนของมะลิก็บ่มีคนอยู่จนเป็นเฮือนฮ้าง มีแต่บักใบ้ผีบ้าที่มานอนเฝ้า เฮือนของมะลิเป็นที่ล่อตาล่อใจของพวกขี้ม้าขี้กาว พวกลักเล็กขโมยน้อย เบาๆเด้อเสี่ยวเบาๆเด้อ อ้อยมึงสิย้านพี่สังมันบ่มีคนอยู่ สิบ่มีคนอยู่จังใดบักใบ้มันนอนอยู่ อ้อยบ่เป็นหยังดอกมันบ่จักขี้ดังดากดอกมักอันนี้ สั่นมึงขึ้นเทิงเฮือนเด้อ กูสิไปซอกเบิ่งของอยู่ฮ้านมัน โอเคเชียวจัดไป ว้าเสร็จบักเพิงมีหยังกูสิเอาให้เบิด ฮะ เงินคือมาหลายแท้ อาย โอ้ยคือบ่มีหยังวะบ่มีหยังให้เอาเลย หน่อไม้ส้มแจ่วปลากระเตา สิเอาหยังดีน้อกูมีแต่แนวเอาไปขายบ่ได้ มึงฮ้องหาสิแตกหยังบักอันนี้มึงเป็นบ้าบ่ ว้าย จะแม่นมันหมานแท้วะ เอาผู้เดียวกูซะบ่แบ่งให้มันอยู่บ่บักโตนี่บ่ได้เรื่องคักหมาบ่แดก มึงสิเอาเงินไปไส โอ้ยมื้อนี้อากาศคือเย็นแปลกๆว่า คือมาเงียบสงัดคักแท้ชีวิตคนโสดค่ำมาปิดไฟแล้วก็นอนน้ำบ่อาบก็บ่ได้ผิดผู้ใด
พ่อใหญ่ เจ้าคือเฮ็ดกับข้อยแบบนี้
ฮะอีมะลิเอ้อพี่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 อีมะลิ
เจ้าคือเฮ็ดกับข้อยแบบนี้พ่อใหญ่
กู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 ขอโทษมะลิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้ยบักโต มึงคือแลนปากูเมื่อคืนนี่
เฮ้ยสิบ่ให้กูแล่นจั่งใดเสี่ยวนั่นมันผีบ่แม่นดาราฮอลลีวูด
เกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็นอีหยังเป็นตาย้านปานนี้
แต่ว่าโตอยู่เฮือนอีมะลิ
มีเงินกับทองคำเมื่อคืนนี่เกือบกูได้มาแล้วเงินอีหยังก็อย่ากูบ่ไปกูย้านใครแน่แต่มันบ่หักคอ
เฮาต้องหาวิธีเสี่ยว
กูเห็นเงินหลายเดะเสี่ยว
หลายส่ำใดก็ถูกผีหักคอกูก็บ่เอานำเด้อมันต้องมีวิธีหำเดี๋ยวหาวิธีซอยกัน
มึงบ่อยากได้บ่เงินน่ะหือ
ส่วนท้าวตึงก็กินแต่เหล้าเพราะว่าทำใจบ่ได้เพราะเป็นฮักครั้งแรกของท้าวตึงนี่แหละพี่น้องสาเหตุที่เพิ่นเป็นขี้เหล้าแต่ละมื้อก็ได้แต่อาลัยอาวรณ์นำมะลิ
กูคือคิดฮอดมะลิเด้อเสี่ยว
โอ้ยทำใจเถอะหมอ มีพบก็ต้องมีจาก เป็นเรื่องธรรมดา เว้าปานหลวงพ่อจ่อยเนาะมึง จังใดเขาก็บ่ขึ้นมาล่ะ ทำใจซะหำ หรือมึงอยากไปอยู่นำมะลิบ่ เออเฮ็ดจั่งใดหำ เอาก็ให้กูเอาไม้ค้อนมอกขัวบาทเดียวก็ไปแล้วแหละบ่ได้ยากเด้ โอ้ยหามึงเอ้ยกูแฮงเฒ่ายังสิมาเว้าเล่นอยู่ โอ้ยเหล้าเบิดนะหามึงเอ้ยไปเซ็นเหล้าใหม่มาเชียว โอ้ยพอแล้วหมอเมื่อวานนี่กูก็เซ็นแล้วบ่ให้เซ็นดอกไปเซ็นเทื่อที่สองแล้วด่ามึงซ้ำนะหั่นหมอ สวยหลายเด้อสวยหลายเด้อจะน้อยมันตำเอามือกูหั่นเอออันสูเขาว่าผีอีมะลิมันออกอาละวาดมันแม่นแท้บ่จักเด้ออีหมอเฮาก็บ่ฮู้คือกันกูก็ได้ยินแต่เขาว่า ว่ามันหลอกบักโจ้กับบักตองมื้อนั่นมันอาละวาดแฮง มันหักขาบักโจ้พุ่นใดคือเว้าเป็นตาย้านคักแท้ มึงติดหนี้มันแม่นบ่เปิ้นเออแม่นกูติดหนี้มันเอามึงคือบ่ใช้มันซะนะกูก็ว่าสิใช้อยู่มันตายก่อนแหม ระวังตัวไว้เด้อมึง เอาพวกสูก็อย่าเว้าจังซั่นแหม กูเห็นอยู่ผู้เดียวกูย้าน มึงต้องหาของดีมากันโตมึงไว้ล่ะกูว่า สิไปเอาอยู่ไสล่ะของดีน่ะเอาก็ไปบูชานำหลวงพ่อจ่อยหั่นเด้ เออคันซั่นมื้อแลงกูสิไปบูชาเอามาเพื่อกูแหน่เด้ออีหมอเอามึงสิเฮ็ดหยัง กูก็ติดหนี้มันคือกันมึงติดหนี้มันเท่าใด ซาวพันบุ๋ยกูละว่าหลาย ระวังตัวไว้เด้อมึง
ชาวบ้านบ่เป็นอันทำมาหากิน ญ้อนความอาฆาตของวิญญาณมะลิ มะลิได้ตามหลอกหลอนชาวบ้านไปไสมาไสก็ลำบาก
เฮ้อผีหลอก เจ้าถ่าข้อยแน่เท้า มะลิอย่ามาหลอกมาหลอนเอื่อยเลย เอื่อยสิทำบุญไปให้ เอื่อยแห่งย้าน เอื่อยอยู่ผู้เดียว ผัวก็บ่มี
เป็นหนี้เป็นหยังคือบ่จ่าย
เอื่อยยอมแล้วเอื่อยทำบุญไปให้ โอ้ย อากาศก็จะแม่นหนาวแท้นอหำหมดเบิดไข้แน่แต่ได้พรมน่วมนี่ละเว้ย เอ้ย มาได้จะได้พ่อใหญ่บ้าน
โอ้ยหลวงพ่อขน้อยขอนอนน้ำแน่ช่วงนี้ผีอิมะลิมันออกอาละวาดหลวงพ่อ
โอ้ยยับไปเนี่ยพ่อใหญ่เอ้ยขนคิงลุกเบิดแล้ว เอ้ย มาต่อทางไหนอีกกะน้อยขอนอนน้ำแน่หลวงพ่อนอนน้ำแน่หลวงพ่อ โอ้ยน้อมีแต่ผู้มาขอนอนน้ำสิบ่ได้เก็บค่ากุฏิสิบ่น้อ จุบ มึงบ่ได้เอาเหล้าขาวมาบ่บ่บ่ได้เอามาพอแล้วสุกินหลายตับสิแข็งหั่นแข็งกะยาให้มันตายโลด เสี่ยว กูได้ยินเขาว่าผีอีมะลิออกอาละวาดเดี๋ยวนี้ผู้ใดเว้าให้มาหลอกกูแน่กูแฮ่งอยากเจอมะลินี่มึงบ่ย้านบ่หมอเกิดมาบ่เคยย้านผู้ใดเด้กูก็ว่าแหละหมอมีแต่ผีอะไรสิย้านมึงสั่นมื้อแลงมึงลองไปพิสูจน์บ่หมอเฮ็ดจังไดล่ะหำเออเดี๋ยวกูถามหลวงพ่อจอยอหลีบ่หมอ เออน่าลองเบิ่งห่วย ฉันกูจะได้เจอมะลิแล้วที่ฉัน กั้นใจยุ่มหูดาก อธิษฐานถึงมะลิมะลิ ถ้าวิญญาณเจ้าอยู่นี่ ออกมาหาให้อ้ายเห็นแน่ จังไดต่อหำ ปักธูปลงดินแล้วซองหลอดวางขา จะได้หำพร้อมบ่ ถ้าพร้อมแล้วเอาเลยอาโกยมึงก็ได้ใจเย็นๆให้กูทำใจก่อนเฮ้ยปานนั้นว่าบ่ย้านหายใจเข้าหายใจออก บ่เห็นสิมีอิหยังเฮ้ยพิธีอิหยังของมึงนี่เสียเวลาเวลาไปเมื่อมันบ่มีอิหยังดอก พี่พี่ ว้ายไปแล้วนะกู ไม่หยังของมันละบักอันนี้เฮ้ย มะลิเอ๊ะ มามาเออปานไหน
ไอ้ตึง เป็นหยังเจ้าคือบ่ไปซอยข่อย
อ้ายไปแล้วมะลิ แต่ว่าอ้ายไปบ่ทัน
เจ้าคือบ่ให้ข่อยตาย
อ้ายขอโทษมะลิ อ้ายผิดไปแล้ว
ไผสิเฮ็ดกับกูเว้ยกูสิแก้แค้นให้เบิด
อย่าเฮ็ดจั่งซั้นเลยมะลิ อ้ายขอละอย่าสร้างเวรสร้างกรรมไปอีกเลย อ้ายสิบอกให้เขาทำบุญให้มะลิ ขอขมามะลิ ถ้ามะลิแก้แค้นมะลิก็สิมีบาปอีก อ้ายขอละมะลิ
ตึงได้เกลี้ยกล่อมมะลิ จนเฮ็ดให้มะลิใจอ่อน จนยอมให้อภัยพวกชาวบ้าน หลังจากนั้นชาวบ้านก็พร้อมกันไปขอขมา และทำบุญให้มะลิ จนมะลิได้ไปสู่สุคติ
Soaring sustained high note, each tear I shed, a life well spent, the stars shall keep.